ครับผมเคยิ่งเจริญเครดิตครับก็เอารอกสปิวตัวเล็กๆเบอร์ห้าร้อยมาฝากนานากันเดียวนะครับนี่เท่ากับไฟแช็กเลยครับตัวนี้ก็มาอีกประมาณห้าตัว เหลือห้าตัวสุดท้ายแล้วนะครับนานาท่านใด ที่สนใจ เอาไปตกกุ้งตกปลาเก็ดปลาเล็กปลาน้อยเอาไว้ตกแบบสนุกสนานนะครับนี่ มาดูกันนะตัวนี้ spool ตัวนี้เป็น spool อ่าเป็นโลหะนะครับ รอบอยู่ที่ สี่จุดแปด ต่อหนึ่งนะครับผม อ่า สี่จุดแปด ต่อหนึ่ง ball bearing มาให้ที่สี่บวกหนึ่งนะครับนี่ ball bearing สี่บวกหนึ่ง การกลับเป็น ball bearing ด้วยนี่แจ๋วเลยสเปคสูงนะครับแขน knob เป็นโลหะนะครับ knob เป็นโลหะ แขนเป็นโลหะ knob เป็นลายไม้นะครับผมนี่หมุนกันติ้วๆเลยครับรอกก็โอเคถือว่าก็ถือได้ได้มาตรฐานแล้วก็ราคาไม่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  ไม่สูงมากนะครับราคาสามารถจับต้องได้นะครับเสียง เสียงที่ให้มานี่ ครับ หวานกันเลย ติ้ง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 เลยนี่ครับ เบรกอ่า อ่า เอาเอาไว้ตกกุ้งตกปลาเก็ตนี่สนุกสนานที่ฮาเลยนะครับเพราะตัวมันเล็ก ตัวมันเล็กน่ารักน่ารักผิดคิวก็ โลสองโลก็น่าจะไหวอยู่นะครับ <laughs> ปลาบ้านเราก็ ถ้าผิดคิวมาก็ไม่เกินสามโลแล้วครับ อืม อืม ก็ถือว่าเป็นรอก ราคาย่อมเยาแต่คุณภาพสมราคานะครับนี่ ตัว ตัวของเขาเป็นกาไฟนะครับแข็งแรงนะครับไม่ใช่พลาสติกนะครับนี่ แข็งแข็ง หมุน หมุนลื่นเลย หมุนลื่น เดินหน้าถอยหลังได้ อ่าแจ๋วเลย หวานหวานครับหวานหวานตัวนี้บอก ลักษณะการจุสายมาที่บอกมาเป็นที่ อ่า สามสิบปอนด์นะครับเอ๊ะ ศูนย์จุดสามศูนย์ ก็คือ อ๋อเขาบอกอันนี้เป็นมิลลิเมตรเป็นมิลลิเมตรกับเมตรนะครับหน้าตัดที่ ศูนย์จุดสามศูนย์ ได้หกสิบเมตรถ้าถ้าเกิดบอกบอกมาเป็นปอนด์เนี่ยแปดปอนด์ที่เจ็ดสิบหลา สูงสุดนะครับแปดปอนด์ที่เจ็ดสิบหลา ก็ถือว่าพอพอใช้งานนะครับในการตกสปิว อืมตกสปิวตกกุ้งนี่คงไม่มีปลาที่ไหนดึงไปได้ขนาด ห้าสิบหกสิบ หลาหรอก <laughs> นี่มันก็เผื่อไว้อะเนาะนะครับก็เป็นอีกแนวทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับนานาที่ท่านใดที่สนใจนะครับก็ ก็คุณภาพราคาย่อมเยาอีกเช่นเคยครับนี่